มาครับผมวันนี้พันลองนะครับจะเกิดให้ดูนะครับผม นี่เลย Black Edition Navara นะไมล์สามหมื่นโล ใครสนใจมองหาอยู่นะครับ ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะ คันนี้ได้เกียร์ออโต้ด้วยดูคลิปเต็มกันเลย สวัสดีครับผมกลับมาเจอกับ เอฟ ซี นะครับบริษัทเพชรยนต์กันอีกแล้ว เหมือนเดิมนะครับผมเจอกับหลังเพชรยนต์นะ วันนี้มาพร้อมรถพิเศษนะครับผม พระรองจะต้องเกิดให้ได้นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้สุดจัดนะ เลขไมล์สามหมื่นโลนะครับ ราคาดีมากแต่เดี๋ยวบอกที่หลังนะ คันนี้นะครับสวยมากลูกค้าได้เป็น Black Edition สองจุดห้า ตัว อี แอล เลยนะครับผม ราคาอย่างแจ๋วนะ ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับ เลขไมล์สามหมื่นโลได้เกียร์ออโต้ กล้องรอบคัน ไฟโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light แอร์หลัง โอ้โห ลูกค้าต้องการอะไรจากรถมากกว่านี้อีกปะนะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท พี่เป็นเจ้าของเขาได้เลยนะครับ ราคาดีมากนะ สวยกริบทุกจุดนะครับผม สติกเกอร์ Black Edition นะครับ มีติดตั้งมาแบบครบๆนะ อันนี้สภาพแรกเข้านะลูกค้า สภาพได้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวหลังสปามากิฟแน่นอนนะ ดูด้านหน้าซะก่อนนะครับผม ในส่วนของตัวด้านหน้านี่ค่อนข้างที่จะแบบว่าเท่นะ ดุดันนะครับ และได้สีขาวมุกตัดกับสีดำ piano black นะของกระจังด้านหน้า ช่องลงช่องลมทุกอย่างสวยหมดนะครับ เป็นงานดีไซน์ที่แบบหล่อจริงนะครับสำหรับโฉมนี้เนาะ สภาพสวยมากลูกค้า ตัวลิ้นด้านล่างนะครับ เป็นสีดำ piano black นะ มาพร้อมนะครับผม นี่สติกเกอร์สีส้มนะ สภาพสวยนะ อันนี้ของเดิมของแท้ของ Black Edition เขาเลยนะครับ สภาพสวยมากช่องลมไม่มีแตกไม่มีหักนะครับผมทั้งด้านหน้า ด้านบนนะครับ และด้านล่างเลย ด้านหน้าทุกอย่างสวยหมดนะครับลูกค้าสภาพดีนี่เห็นไหมใต้โลโก้นะครับมีกล้องมาด้วยนะครับผมบอกแล้วคันนี้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ สุดจัดนะ ซื้อ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ลูกค้าคิดดูสภาพคุ้มมากนะ ไฟนุ่งไฟหน้านะครับกรอบโคมใสหมดนะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีไปแบบครบๆนะครับผม Daytime Running Light เป็น แอล อี ดี อีกด้วยนะครับผมคุ้มค่าสุดๆ ลูกค้า จัดได้เลยตัวนี้ได้เครื่องยนต์ สองจุดห้า เนาะยิ่งแบกยิ่งบรรทุกนะครับผมลูกค้าเก่าๆก็ล่ำลือกันมา ยิ่งยิ่งหนักเท่าไหร่ยิ่งแรงนะครับผมสำหรับเครื่องยนต์ของ นิกสันเขานะ น่าใช้จริง นี่สภาพสวยนะครับผมสีคมสันตัวรถด้านหน้าทุกอย่างใหม่กิ๊กเลยลูกค้า แต่เข็บด้านข้างไม่มีอ้าไม่มีแตกนะครับผมซุ้มลงซุ้มล้อสภาพดีหมดเลย หมุดไม่มีหลุดไม่มีหายนะครับผมสภาพกริป ล้อแม็กนะครับผมตัวนี้ได้แท้เดิมจากโรงงานนะ ตัวแม็กนี่ปีอ่า ขอบ สิบแปด นะครับผมตัวยางปี สองพันสิบเก้า ปีเดียวกับตัวรถนะครับผมได้เป็นยางโตโยนะ แต่สภาพนะครับผมเดี๋ยวเราให้ทีมช่างเช็คอีกรอบเนาะถ้าไม่พร้อมนะครับ เราไม่ปล่อยให้ลูกค้าไปแน่นอนนะอ่าไม่อยากให้แบบว่า กลับมาอีกนะครับผมอยากให้ลูกค้าไปแล้วไปเลยอยู่แล้วนะครับสำหรับเรา สีเหลี่ยมมุมตัวรถสติกกงสติกเกอร์นะครับเนียนสวยสนิทสภาพดีนี่ สองจุดห้า Duo นะ ตัวนี้ วี จี เอส นะครับผมเทอร์โบเลยสุดยอดนะครับผมของเครื่องยนต์นี่กล้องด้านข้างนะครับผมไฟลงไฟเลี้ยวมาพร้อมหมดนะ สภาพดีสติกเกอร์ทุกอย่างไม่มีขาดไม่มีย่นนะ สภาพสวยหมดเลย กันสาดมีไปครบๆนะครับผมนี่ฟิล์มติดเรียบร้อยรอบคันนะ พร้อมกรอบรองมือจับนะครับ นี่ไปเห็นไหมสวยๆนะ อ่า ตัวนี้นะครับมาพร้อมนะครับ Engine Start นะ Push Start Smart Entry มาครบๆนะครับผมพวงมาลัยเป็น Multi Function นะ สั่งการนะครับผมด้วยพวงมาลัยได้หมดเลยนะครับ เลขไมล์ สามหมื่นสี่พัน โลคิดดูนะครับ ไมล์น้อยมากนะ ไมล์น้อยมากนะครับคันนี้ นี่สวยกิ๊บเลย ตรงพวงมาลัยนะครับ ทุกอย่างนะ ได้เลยทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ตัวนี้จะเดินด้ายด้วยสีส้มนะครับ ค่อนข้างหล่อคงเอกลักษณ์สุดๆนะครับผม ในส่วนของตัวจอนะครับ ตัวนี้ แสดงผลนะครับ ทั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะ แล้วก็กล้องถอยไปแบบครบๆหมดนะครับผม เกียร์ได้ออโต้ด้วยนะครับ แอร์ออโต้ไปครบๆเนาะคอนโซลคอนโซลสวยใหม่กิ๊กเลยลูกค้าคันนี้นะ บอกเลยสภาพคุ้มๆนะครับ ตัวเบาะแน่นๆตึงๆตึงๆนะ ปีกเบาะล่าง ปีกเบาะบนนะครับ สวยหมดนะ ไม่มีอ้าไม่มีฉีกนะครับนี่ดูด้านหลังกันนิดนึง ด้านหลังนี่ได้แอร์หลังด้วยนะ เย็นๆฉ่ำๆนะครับผมกันแบบทั้งคันแน่นอนนะนี่สวยนะ นี่เย็นฉ่ำจริงๆนะ ถ้าเกิดมีแอร์หลังนะครับสำหรับรถกระบะเนาะสภาพสวยนะลูกค้า scuff plate มีไปครบๆนะครับผมสวยสดงดงามจริงนะครับ ลื่นนิ้วนะ ลื่นนิ้วเลยนะครับตะเข็บข้างๆทุกอย่างนะ สวยหมดเลยนะครับลูกค้านี่ลื่นนิ้วหมดนะ ไม่มีสากสักนิดนะครับ ดู scuff plate ยังอยู่เลยนะ เดี๋ยวให้ดู scuff plate นิดนึงนะครับ ตัวนี้ scuff plate นะ เลขเครื่องเลขถังระบุชัดเจนนะครับ คิว อาร์ คง คิว อาร์ code อยู่ครบเนาะ ไม่มีแบบแกะไม่มีหลุดแน่นอนนะครับ สภาพดี นี่ ซุ้มล้อนะครับผมตัวด้านในนะ คัสทรงคัสซีสวยหมดเลยนะลูกค้า นี่คัสซีสวยหมดเลยนะครับ สภาพอย่างกริปนะ คันนี้บอกเลยว่าใหม่จริง ไมล์สามหมื่นโลไม่ซื้อได้ไงนะ ต้องซื้อนะครับผม ในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับผมไม่มีรอยแน่นอนนะ เพราะใส่กันรอยมาเรียบร้อยนะครับผมเป็นกรอบหุ้มอย่างดีเลย ตัวนี้ให้ไปแบบนี้เลยนะครับ กันชนด้านหลังนะครับผมไม่มีบุบไม่มีเคาะนะ สภาพสวยนะครับนี่ หล่อหมดนะ ตาโลโก้นาวาร่านะครับผมตาโลโก้ Nissan ไปครบๆนะ นี่โลโก้ E O E L ไปครบหมดเลยลูกค้ากล้องถอยนะครับ ตัวนี้แสดงผลทั้งกล้องรอบคันแล้วก็กล้องถอยเลย ถือว่าสุดยอดนะครับ นี่ แม็กไลเนอร์นะครับผมตาโลโก้ Nissan แบบเด่นชัดนะครับ ตัวนี้มาจากโรงงานเลยนะ เพราะมาพร้อมตัวชุดแต่ง Black Edition นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มจริงเนาะไฟเบรกดวงที่ สาม สวยนะครับผมคีบฉลงคีบฉลามไปแบบกริบๆเลยนะ นี่สติกเกอร์ด้านหลังทุกอย่างไปครบหมดนะครับผมสภาพแน่นอนจริง หัวน้องหัวน็อตนะครับผมตะเข็บทุกอย่าง สวยหมดนะเมคอาร์ตนะครับผมกลมๆคมๆแบบนี้นะนี่คมกริบนะครับ เป็นไงสวยไหมหัวนงหัวน็อตสวยหมดนะ ตัวหัวน็อตนะครับผมด้านในนะตะเข็บด้านในทุกอย่างสวยกริบนะครับลูกค้าบอกเลยไม่เคยบรรทุกนะครับแบกของหนักแน่นอนนะครับสภาพดีลูกค้าเน้นเอาไปขับหล่อๆหรือจะบรรทุกก็ได้นะไม่มีปัญหานะครับผมสภาพดีขนาดนี้ ในส่วนของตัวสติกเกอร์นะครับ Black Edition มีไปครบทั้งสองฝั่งนะอันนี้บ่งบอกได้เลยว่า สภาพนี่สีเดิมแน่นอนนะครับสภาพสวยเลยนะคมกริบนะครับทุกจุดเลยลูกค้าสภาพเนียนสวยหมดเลยล้อมงล้อแม็กนะเท่าที่ดูทั้งสามล้อมานะ ยังไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ สภาพดีมากนะครับคันนี้นะกันสาดมีไปครบๆนะครับ ทั้งสี่บานเลยนะ กรอบรองมือจับทุกอย่างไปครบหมดนะครับสี่บานหมดนะนี่สภาพสวยสติ๊กกงสติ๊กเกอร์ไปครบหมดลูกค้า บันไดข้างอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ สติ๊กเกอร์ไม่มีรอยฉีกไม่มีรอยขาดนะ สภาพนี้แบบว่าอันนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จริงนะครับ สภาพสวยมากนะ นี่สติ๊กเกอร์ครบๆหมด หล่อจริงนะครับผมเป็นผมผมก็ซื้อนะซื้อกระบะนะคันนี้คุ้มมากๆ เดี๋ยวพาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์นะครับ ลูกค้าบอกเลยว่า คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับ หัวใจตัวรถอยู่ที่ตรงนี้แล้วนะครับผมสวยไม่สวยนี่ตรงนี้ชี้ขาดแน่นอนนะ อ่ะเดี๋ยวพาดูในส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงถือว่าสวยมากนะสติกเกอร์นะครับที่เด่นชัดๆนะครับผมต้องมีนะสติกเกอร์มอกนะครับสติกเกอร์ติดจากโรงงานทั้งหมดนะครับผมอยู่ครบนะลูกค้าสำหรับฝากระโปรง ตัวฟูกนะครับ ด้านบนฝากระโปรงอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้นะสมบูรณ์มากกริบมากนะครับใหม่มากเมคอาร์ตคมกริบทุกจุดนะครับผมนี่ คมจริง จับไม่ได้นะ จับนี่บาดมือนะ พูดเล่นนะครับผมนี่สวยนะครับกริบเลยนะครับ ตัวนี้หมุดต้องมีนะ ถ้าแท้เดิมจากโรงงานต้องมีหมุดตรงนี้อีกสองอันนะครับสำหรับ Black Edition นะ หัวน็อตไม่มีแกะนะครับผมนี่ ลื่นนิ้วเลยนะ ลื่นนิ้วเลยนะครับ สภาพดีมาก ในส่วนของตัวแก้มทุกอย่างนะรอยซีลแท้เดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ ตัวแก้มหัวน็อตไม่มีแกะเลยนะโหสภาพสวยมากนะครับคันนี้ สวยจริงสติ๊กเกอร์นะครับ ตรงคานด้านหน้านะครับ ทุกอย่าง สวยเดิมหมดเลยนะครับโอ้โหหาที่ติไม่เจอนะครับ ใครอยากติอยากติงเองนะครับ ผมก็มาที่ร้านได้เลยนะกล้าท้าพิสูจน์เหมือนกันนะครับ ผมบอกเลยว่ารถเราสวยจริงนะเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เดียวด้วยนะสำหรับ Nissan นะครับเหลือๆนะลูกค้าวิ่งไปเถอะ ลูกค้าผมออกไปกี่คันนะเขาบอกว่ายิ่งแบกยิ่งบรรทุกยิ่งขนนะครับยิ่งแรงเนาะถือว่าคุ้มสุดๆนะครับ ก็สำหรับใครนะที่ชอบนะครับ Nissan Navara Black Edition นะครับผม สองจุดห้า อี แอล ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ เลขไมล์ สามหมื่น โลนะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ใครมองว่าคุ้มนะครับ กิงกลางรีบติดต่อกันมาด่วนๆนะครับ บอกเลยว่ามาเร็วไปเร็วแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบนะครับผมคลิปที่หลังรีวิวนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้ทีมงานเพชรยนต์ทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้หลังขอตัวลาไปก่อน ขอบพระคุณมากๆครับ